อันนี้จะเป็นบริเวณ รอบข้างวัดนะครับผม วัดถั่วทองนะครับ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศ ด้านรอบๆวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ก็สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายภาพนะครับ เวลาเรามาเที่ยวที่วัดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูป ปั้นนะครับ เป็น วัวนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นวัว วัวสีขาวนะครับ กับวัวสีดำนะครับผม <laughs> เหมือนจริงมากนะครับ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ด้านหลัง กำลังก่อสร้างวิหารอยู่นะครับผม นี่วัดถั่วทอง ตำบลบ้านปทุมนะครับ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี บริเวณด้านข้างก็จะมีพวก ร้านค้าร้านอาหารนะครับ ส่วนขวามุมสุดนะครับผมก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ไปครับ อากาศช่วงนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึง <laughs> วันนี้เรามาวันธรรมดานะครับ ก็ จะมีพ่อค้าแม่ค้า ขายของตามปกติแต่อาจจะไม่เยอะ ผู้คนก็เลยเงียบๆดู เซาๆนะครับ ปกติน่าจะเยอะอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ โอ้ โอ้ วันนี้เรามาลงลงแพเลยนะครับ นี่ เพื่อนกำลังให้อาหารปลาอยู่นะครับ โอ้ปลาเยอะเลยครับ อืม บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะครับ อาจจะไม่แดดไม่เยอะก็ไม่แดดเลย ไปนะไปนะเฮ้ย ปลาเยอะเลยครับ ปลาอะไรรู้ป่ะ ยี่สิบสี่นะครับ โอเค แค่นั้นแหละ ถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปไม่ต้องอัดวีดีโอนะ เอาใหม่ลบลบลบ สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผม วันนี้เราก็มาเที่ยวชมวัดถั่วทองนะครับ ในย่านปทุมธานีรังสิตนะครับผม นี่ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ไหว้ในโบสถ์นี้ก่อนนะครับ ไปครับ <laughs> บรรยากาศด้าน รอบๆนะครับ ก็จะมีพวก ปูนปั้นต่างๆนะครับ อันนี้น่ารักดีนะครับ เป็นเณรน้อย ไปครับ ถอดรองเท้าบริเวณด้านหน้านี่นะครับ ถั่วทอง